สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่แม่ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาเจ้าชายถุงทองมาขึ้นบ้านใหม่นะครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็ว
ครับผม
สวัสดีครับกันเร็วสวัสดีครับสวยๆลูกสวยๆสวย อ้าวพามาขึ้นบ้านใหม่เลยโอ้ วันนี้วันดีเนาะ เจ้าภาพเชิญมา เชิญเจ้าถุงทองมาบ้านมาเรือนนะ เชิญเจ้าชายถุงทองมาบ้านมาเรือนเดี๋ยวกันป๊อกเดี๋ยวนายจับเอง เดี๋ยวครับเดี๋ยว เดี๋ยวไทย เดี๋ยวเอา
มาพี่ให้อีแท้ทาย
เอามาจับให้
เก็บ
ครับเดี๋ยวครับ จับเอ็นหน้าจับสิ เก็บดอกไม้มา
เก็บ
ครับ
แต่ว่า
นั่งทั้งคืนเลยเด้อครับเด้อ
ขันหาอยู่ดีดิ
มาบ้านเอาโซ่เอาหมาเอาโซ่เอาไส้
ขันหาแล้วบ่น่ะขันหาแล้วนี่
เอา
ไม่บ่
มาให้ผมนี่
โอ้เพิ่นเอาให้เพิ่น
เอา
โอ้ย ข่อยก็ตื่น
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เปียกว่าอยากเปียกว่า
นี่ขาย่าง ย่าง
ไม่อยากสร้าง
โอ้ย
น้องช้าง ยังเหลืออันนั้น
พัดลมน้ำมันให้พัดลมน้ำมัน
ไปโดนนี่เลยโอ้ยน่ะน่ะ
เอา เอา
หมอแกงไม่น่าข้างหลังมันนี่ หมอแกงไม่ พอแล้วไปทั้งคน
เอา
อาบเลยไปทั้งคนไปทั้งคน
เอา เออเอาอีก
ตัวสั่งไงเนาะ
เอาอีกเอาอีก เอาเคาะบ้านเคาะบ้านที่นี่ เคาะ เคาะเพิ่นแน่นี่เคาะหัวเพิ่นแน่
โอ้ย
ดีมีแห้งเด้
มาคอหัวให้ข่อยแน่พอเอ้ย
อ สูงมาสูงมาแล้วสูงสูง เคาะหัวแล้วเคาะหัวแล้วเคาะ
ยังกันจะให้ไปเนี่ย
เคาะ เอาเคาะเจ้าภาพเพิ่นแน่นี่เอานี่เคาะเจ้าภาพเพิ่นแน่น่ะ สูง มาผู้ใดเคาะ
เจ้าภาพนี่เจ้าภาพ
เอาเจ้าภาพ
ไปนอกเจ้าภาพออกมาใหญ่นี่ออก
เอา มาที่นี่เคาะทุกคน เคาะเร็วเคาะเร็วไอ้บนเคาะมันโศกมันโศกมันไปเด้อ ทุกคน ทุกคนสูงเคาะเร็วเคาะ
โอ้ยคอนี่ให้ย่างได้
ให้ย่างได้ให้ช่วงให้เศร้าเอาให้คุ้มทุกคนเลยที่นี่เอาเคาะเร็วเคาะเร็ว
ข้อขามันย่างได้
เคาะดีนวด เค เคาะ
ขอไม่ยี่ขาเนี่ย
เคาะแล้วเคาะเคาะเร็ว เคาะขาเพื่อนแน่นี่เคาะแล้วเคาะ มาผู้ใดสิเคาะอีกสวัสดีจ้าเร็วสวัสดีจ้าเร็ว สวยๆลูกสวยๆ มาถึงเขาบ้านเขาเพื่อนให้โชคให้มัน
จ้า
เบิ้งสิเคาะเฮือนให้เพื่อนแน่ไม่ไงลบแต่ที่สิเคาะคนนี้เพื่อน
จ้า ไม่ใหญ่ลอยรถเข้าไปคอเฮือนนี่รถเข้าไปทางในพระเจ้ารถเข้าไปทางใน
เคาะเร็วเคาะเร็ว เคาะนี่ เคาะดีๆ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 ให้โชคให้มันให้ครับ
ไป ถอยหลัง
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อที่นี่จังที่ล่ะ
เอาเลยไม่ใหญ่เอ้ย
อะไรที่ ให้มันเคาะมันโศกมันโรคมันไข้เด้อที่นี่เด้อมีโชคมีชัย
สาธุสาธุเบิดโลกเบิดไผ่เด้อ
ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้โชคให้เศร้าแนวบ่ดีก็จะมาใกล้มากาย
โอ้ยเดี๋ยวโอ้พระกะหัวมัน
โอ้ยเพิ่นปูเงินเหรียญเพิ่นหัวถึงเงินใบ
โอ้
เอาเจ้เพิ่นแน่นี่เอาเจ็บแล้ว เร็วเจ้เพิ่นโชคดีมีชัยให้ร่ำให้รวยให้โชคโชคมันมัน
โอ้ โอ้เพิ่นหัวเงินบาทโอ
ให้ โชคดีมีชัยให้อายุมันคนยืนให้อยู่เย็นเป็นสุขเด
้โอ้ยล่ะ อืม้
อ
มาแม่อีน้องก้อย
คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เรียกจังเองเด้อ
ทุกอย่าง เป็นสิผู้เอาหมดคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกอย่างทุกประการเดินทางไปไหนไกลไกลแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อที่นี่
ได้เงินล้าน
อ้าวนั่งรอนั่งรอแน่นั่งรอให้เพิ่นเบิ่งแน่ นั่งรอแล้วนั่งรอแล้ว นั่ง action รอรอแล้ว นั่งรอรอให้เพิ่นเบิ่งแน่
โอ้นั่งก็เป็น
มานั่นมาไทยไว้หน้าบ้านแน่ สูง action หน่อยเร็ว action หน่อย สูง สูงแล้วสูง สูง
เอาไปแม่
สูง มาพูดเอาเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยจักหน่อยเอา เต้นโชว์กันลูกหลานเอาเต้นโชว์เลยขาสวยเขาสวยแล้วโอ้ยบ้านนี่มาสมบูรณ์สูงให้เพิ่นซุ่มเพิ่นเย็นให้เพิ่นโคกเพิ่นหมานโบดสูงบุด action สวยแล้วสวย
10 ล้านเด้อ
สวยแล้วสวยแล้วเดี๋ยวจะพาไปกินขนมต่อแล้วเอา โอเค เอายืนใกล้ๆก็ได้ครับยืนท้ายใกล้ๆก็ได้เด้อ ยืนท้ายบนสูงบุด
ไปแม่ไม่ทายแม่อีน้องอันนี้
เนี่ย สูง action action หน่อย action หน่อย action หน่อย โชคดีมีชัยครับ ให้มันเคาะมันโศกมันโรคมันไข้มีโชคมีชัย ที่นี่ มาขึ้นบ้านใหม่เพิ่นแล้วก็ ขึ้นบ้านใหม่เสร็จแล้วก็มากินน้ำอาบน้ำเนาะครับผม มาขึ้นบ้านใหม่อยู่ที่อุบลนะครับโอ้ดู อยู่อำเภอบุญทลิกเนาะอำเภอบุญทลิกบุญทลิกแม่นบ่พ่อบ้านเฮานี่ ครับ มาขึ้นบ้านใหม่เพิ่นน้องถุงทองมาขึ้นบ้านใหม่เพิ่นอยู่อำเภอบุญทลิกเป็น มาขึ้นให้เป็นสิริมงคลครับผมเป็นสิริมงคล กับบ้านของเพิ่นเด้อให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานให้มีโชคมีชัย ให้เดี๋ยวให้เพิ่นกินน้ำก่อนแม่ ให้เพิ่นกินน้ำเสร็จอาบน้ำก่อน มาฮอดนี่แล้วก็อาบทั้งอาบทั้งกินโลดให้เพิ่นบ่ได้อึดบ่ได้อยาก ให้เพิ่นได้ซุ่มได้เย็นให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานครับผมเจ้าของบ้านเพิ่น โดนๆได้สิมีสร้างมาอาบน้ำฮอดเฮียนพุ่นด้วยนั่น ครับให้โชคดีมีชัย อ้าวอาบน้ำกินน้ำปะ นี่ครับผมก็ละมาขึ้นบ้านใหม่ของเพิ่นเนาะครับเนาะ มาขึ้นบ้านใหม่ของเพิ่น ให้ค้ำให้คูณให้โชคดีมีชัย ดวงสมพงษ์กันมันพ้อกันตัว ครับผม <coughs> ขึ้นบ้านใหม่เพิ่นแล้ว ก็มาอาบน้ำ มาเต้นโชว์เพิ่นแหน่บอกคุณชาย อันนี้คุณชายถุงทอง เบนมา ซื้อเหล้าซื้อพลายถุงทองช่องทาง YouTube ครับ ช่องพลายถุงทอง เบนดีๆ ไว้ดี ไว้มาดีไว้มาดี อาบไปทั่วๆเนี่ย คุณชายนี่ ครับผมข้าวเหนียวเพิ่นก็กินได้อยู่ครับ เบียร์ช้างเพิ่นก็กินได้ <laughs> เสร็จย่างเสียง อาบทั้งดากเพิ่นแน่นี่ เอา มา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 ลามา เอาลูกเอาโอเค เอาสวัสดีครับแม่แม่ FC ก็ลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆลูกสวัสดีครับสวยๆพอแหละป๊อก เอาให้เลยครับผมให้เลยครับเอา ถอย ถอยล่ะถอย กินกล้วยครับ คุณแม่พนาม ฝากผมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองของเรานะครับให้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน แต่กระตัวมันเน่าหรือเปล่าป๊อก มาถึงบ้านถึงเฮือนเพิ่นนะครับเด้อ บ้านบักย่างงามเลยครับผมบ้านบักย่างงามเลย มื้อนี้ชายถุงทองของเฮามาขึ้นบ้านใหม่ของเพิ่นแขกเฮือนเพิ่นเป็นสิริมงคล เสริมโชคเสริมดวงเสริมบารมีเพิ่นครับผมให้ค้ำให้คูณเด้อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับแม่แม่ FC ท่านไหนจะขึ้นบ้านใหม่ให้ลูกให้หลานก็ได้เด้อนี่ เอาช้างไปเหยียบบ้านเหยียบเรือนครับพญางเหยียบบ้านพญาเหยียบเฮืองครับผมสวัสดีครับ แม่ FC ท่านใดเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อครับเด้อ